เดี๋ยวเราแอบชิมองุ่นนะคะ ว่าหวานหรือเปล่าเพราะว่าสีดำสุกแล้ว หวานมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราปั่นจักรยานนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ เมืองโยอิสนะคะ โอ้ ชัด a lot of deer over there. เราผ่านสวนกวางนะคะ เขาเลี้ยงกวางด้วยนะคะที่นี่ กวางเป็นสิบๆเลยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นอีกวันนะคะ เราพาเที่ยว ชมธรรมชาตินะคะ ชมเกษตรกรรมของเมืองโยอิสนะคะ ว่าแต่ว่าวันนี้อากาศดีหน่อยนะคะ เพราะว่ามีแดด อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 17 องศานะคะ มีแดดแล้วก็มีลมด้วย มีลมค่อนข้างแรงค่ะวันนี้ ขวาทุ่งตาตะวันซ้าย สวนองุ่นนะคะ แล้วก็ข้าวโพด จะเป็นแบบนี้ตลอดสองข้างทางเลยค่ะ ดูทุ่งหญ้าบ้านเขานะคะ มีมาด้วย โอ้มัมมา เป้งๆทั้งนั้นเลยค่ะ เส้นทางนี้น่าจะไปทะเลนะคะ เพราะว่าสองข้างทางนี้เป็นต้นไม้ที่ว่าอยู่ในที่น้ำชื้นนะคะ เหมือนต้นกกอะไรประมาณนี้ จะเจอคนปั่นจักรยานตลอดสองข้างทางเลยค่ะ โอ้ ม้าตัวใหญ่มาก นะคะเขาปั่นกันเป็นครอบครัวเลยค่ะ มาดูบรรยากาศฝั่งนี้บ้างนะคะ ฝั่งซ้ายจะมีรางรถไฟแล้วก็ ทุ่งทานตะวันนะคะ ฝั่งฝาก็จะมี ไร่องุ่นเหมือนเดิมไร่องุ่น บรรยากาศสวยงามมากนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยว เมืองปั่นจักรยานชมวิว เรือกสวนไร่นาจริงเลยค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะวันนี้ ช่วงพักผ่อนนะคะ ระหว่างทางก็จะมีจุดพักนะคะ แล้วก็มีสวนนะคะ เป็นทุ่งหญ้านะคะ มีดอกทานตะวันให้ดูด้วย ดอกกุหลาบประชันกับดอกทานตะวันนะคะ โอ้ สวยงาม โอ้ นี่กระจุกเดียวนะคะ ถ้าเกิดเรามาเจอแบบ เป็นไร่นะคะ ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไร กำลังจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ใกล้จะสุกแล้วก็จะเป็นลูกแดงๆนะคะ ดูนะคะ ช่อสวยงามมาก เดี๋ยวเราแอบชิมองุ่นนะคะ ว่าหวานหรือเปล่า เพราะว่าสีดำสุกแล้ว หวานมาก เชิญ เดี๋ยวเรามาชิมฝั่งนี้ต่อนะคะ นี่พันธุ์สี ออก สีกุหลาบปิโรโรเซ่ หวานเหมือนกันแต่เมื่อกี้สีดำหวานกว่า หวานน้อยกว่าสีดำค่ะ อร่อย เดี๋ยวเรามาชิมสี เขียวอ่อนๆหรือว่าออก เรือๆนะคะ หวานค่ะ หวานมาก หวานมากเหมือนกันเลย หวานหวาน หวานหวานมาก